แล้วก็เดี๋ยวเราไปเที่ยวสวนกันนะคะ ดูสไตล์สาวกะเหรี่ยงแดงต้องแบบนี้นะคะ ต้องสายลุยค่ะ สวยอย่างเดียวไม่ได้ เราต้องลุยด้วยนะ ทุกคนดูธรรมชาติสิคะ ธรรมชาติสวยมาก อันนี้เส้นทางไปในสวนนะคะ อุ้ย อุ้ย ทางลำบากนิดนึงนะคะ ที่อยู่บนรถกระบะนะคะ อยากให้ทุกคนดูเส้นทางมาก สาวกะเหรี่ยงแดงต้องสายลุยแบบนี้นะคะ ลุยได้ทุกสถานการณ์นะคะ ทุกคน โดนกิ่งไม้ไปเลยอะ ฟาดต้นกล้วยไปเลยอะทุกคน โอ้โห ทางโคลงเคลงนะคะ เหมือนนั่งรถไฟฟ้า ท้องฟ้าสวยไหมคะ บรรยากาศดีนะคะ เนี่ยค่ะ โชคดีที่ได้เกิดเป็นคนแม่ฮ่องสอน เพราะว่าได้เห็นธรรมชาติแบบนี้นะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติบนดอยแบบนี้นะคะ เรามาถึงเส้นทางที่แบบว่าโหดมัน เพราะว่าเราต้องลงดอยนะคะ ทุกคนดูสิคะ โอ้โห โอ้โห สุดยอดนะคะ เนี่ย ข้ามสะพานค่ะ ทุกคนข้ามสะพานแล้ว โอเคค่ะ ตอนนี้เราถึงที่สวนแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ปลูก <coughs> พริกนะคะทุกคน แล้วก็ข้างบนก็เป็นข้าวโพดนะคะ ท้องฟ้าวันนี้บรรยากาศก็ออกจะครึ้มๆนะคะ <laughs> พามาดูสวนเฉยๆนะคะ วันนี้เพราะว่ามันอุดมสมบูรณ์มากนะคะ ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกอะไรนะคะ แค่ตั้งหลักพริกไว้ก่อนนะคะ ก็อาจจะยังอีกประมาณถ้าอีกสักเดือน 2 เดือนนะคะพริกถ้าจะขึ้นแล้ว สวยไหมคะ นี่ก็มีต้นกระเจี๊ยบด้วยนะคะ กินไหมคะ ไก่ต้มใส่ใบกระเจี๊ยบสูตรสาวกะเหรี่ยงแดง ก็อยากจะพามาดูที่สุดก็คือ นาข้าวค่ะ สวยไหมคะ สวยมากๆนะคะ บรรยากาศก็ดีมากๆ ข้าวอุดมสมบูรณ์นะคะ เพราะว่ามันอยู่ติดกับลำธารน้ำนะคะ เป็นน้ำไหลผ่าน แต่ก็เป็นน้ำเล็กๆอ่ะทุกคน <coughs> แต่ว่าต้นข้าวสูงมากนะคะ ต้นข้าวสูงมาก เนี่ยท้องฟ้าก็สวย สวยนะคะ สวยนะคะ อีกหน่อยก็คงได้มาเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ต้องมาเกี่ยวข้าวแล้ว อีกหน่อยนะคะ บรรยากาศดีอะ สูดบรรยากาศเต็มที่นะคะ นู่นสุดลูกหูลูกตาเลย เห็นท้องฟ้าสวย